เอออันนั้นมันจอดก็ตรวจดีๆหน่อย
เลยพุ่งกันไป
ไหว เออ อร่อย อร่อยอร่อยแบบพี่หลี
อ่ะก็เนื้อมันสุกแล้วแหละ
จะจากไปเป็นกุ๊กใช่ไหม
แค่เขาตีเลือดไอ้ใส่ตะไคร้ตีเลือด
เปิดร้านอาหารดีกว่า
เขาเขา เขารุดได้ในวันรุ่นนี้วะ
คนนี้ก็จันละเกิน
ไอ้พวกเนื้อพวกอะไรก็สุกหมดแล้ว
เอาแกนออกเป็นสอง
ไอ้ซกเล็กอ่ะ เรียกซกเล็ก
เขาเขาเสียไปตีหันเอาห้อนไปเขาลายลูก สามลูกหัน
สองหรือเปล่าสองหรือเปล่า
ปาทู ตีฟุกวะ นั่นไง นั่นไง
ผมเคยรักแกอยู่แล้ว
จิตพานจิตหายเลย จิตพานจิตหาย
อ้าวเปลี่ยนวะ
พี่หนูได้หยิบยาเขียวมาหรือเปล่า
ตู้แกนโอ
โอ้ ย
เป็น้ไงอ่ะ
กระจายกระจาย
เออเป็นไงอ่ะ
กระจายกระจาย
ความโมโหก็เป็นอย่างนี้ไง
โมโหเลย
เออนิสัย
โดนเหลี่ยมพิษนะครับ
ตะหนูเจ้าจำได้ว่าประเด็นเนี่ยตะหนูจำได้ป่ะเนี่ยเราเรามาเชียร์เจ้าด้วยเนี่ย
บอก โอ้อีหลีสิ
เออ
ไอ
ว่าแล้ว
เอฟซีหนู
ได้ข่าวได้ข่าวว่าตะหนูมา เอฟ ซี เนาะ
อ่า เอฟซีตหนูตัวจริงกันตหนูเป็นแต่ไรแล้วไม่รู้
ได้
ลองกันตหนูไปเรื่อย
ดีแล้วดีแล้ว
เอฟซีตหนูจะเล่นนอกทางอื่น ต้องข้ามอ่ะ
สองบนเนี่ย
นาน
เยี่ยม
ที่เธออยู่ว่าไงคุณเนี่ย
ยอดอยู่แล้ว
ตีบ่ได้
เธออยู่มายืนต่อแถววะ
สอน
ตัดไปนี่เจ้าตี
เขียนหรือเปล่าเฮ้ยบอกคุณ
บอกมายืนต่อ
เปลี่ยน
นอน
แถวนะเอฟซี
ไม่ได้เว้ย
เข่าด้วยเนาะ
เออ
เก่งเสียงเชื่อไหม
โอ้มันใกล้มันใกล้มันใกล้ เบื้องตะเอียดเขาได้หมดแล้วนั่น นั่น นั่นเห็นว่านั่นนะเขาได้หมด
ดีว่ะ ดี
เขาได้หมดเขาได้หมด
ตายแล้วเธออยู่ก่อนว่า
บ่เฮาบ่
เอาเอาเราเอา
เป็นเมื่อเข่างานกับเพื่อนตีที่บอกไง
เขามันก็เสียงรถ
เขาต้องคิดอย่างเลย
กินดีกว่า
อีกแล้ว
ฮะ
เรียบร้อย
เขาได้เขาได้
เจ้าได้
เขาได้สามเขาได้สามได้สาม
โอ้ยหลับว่ะ
สาม
สองสาม
เจ้าได้แล้วนะยังไม่ได้
ช่วยหอมก่อน
ยัง
เออก็ว่ายังสิลูก
โอ้ยตีถือมันสามลูกวะนี่
บ่พอเดี๋ยวเนาะ
สองกับสามวัน เออสองไปสองสอง
เพื่อสิว่าเท้าเหล่าเบิร์อีกแล้วผู้ต่อยเอ้ย
เฮ้ยบอมดบอมดถึงอยู่
คนอีกแล้ว เออครบเลยเมื่อกี้เลย
ไม่บ่ได้นั่น
เป็นตอนนี้
มีอะไรรู้นึงนี่วะ
เลี้ยวก่อน
เฮ้ย
เดี๋ยวไปก่อนสามแต้มเต็มที่
สองตลอด
เก้าเป็นเก้า
เอา สกิด
เปลี่ยน
โอ้ยมาถึงเลย
แล้วแต้มเดียว
พูดดีพูดพูด
เอามีอะไรมีอะไรมีอะไร ขึ้นมาแล้ว ไปไปเหลือลูกเดียว คือตีออกซ้ายอีกสั่นปะ
เอาไปยังสองสองเครื่อง
เดี๋ยว
ยิบยิบก่อนคือ
โอ้ เอาเปรียบแล้ว
เอาแล้วเว้ย
อ่าเปลี่ยนอีกแล้วพี่น้อง
โอ้ยเปิดพวงกับมาตัวด่าอีก
จัดไป
เอาไปสองแต้ม โอ้ย บอกเราเอาไปสองแต้ม
สองสองให้เดียวสองเลย
เอาไปสอง
เอาง่ายกว่า โอ้ตีบ่เต็มปานนี้
สารมาเพียงล่ะ
เอาไปโลด เอาโลด
พ่อวัดอยู่เด้
<laughs>